โอ้โหพี่น้องเห็นไหม อันนี้คือ มุ้งลวดเก่าๆนะ ที่เขาทิ้งกันแล้ว น้าเล็กก็ไปเก็บมาใช้ประโยชน์ให้คุ้ม รู้หรือเปล่าว่าเราใช้ประโยชน์ทำอะไร ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะเล็กก็ พามาชมไอเดียเก๋ๆนะการใช้ สิ่งที่เขาทิ้งแล้วหรือว่าเป็นขยะนะที่ไร้ค่า เรามาใช้ประโยชน์ให้ เกิดประโยชน์สูงสุด นะ อันนี้ก็คือ มุ้งลวดเก่านะเนี่ย เขาทิ้งนะเล็กก็เก็บเอามาใช้ประโยชน์ นี่มาดูสิฮะ น้าเล็กใช้ประโยชน์ทำอะไร อันนี้ก็คือ เป็นลังนะที่น้าเล็กใช้ เพาะ เพาะเมล็ดของ ฝรั่งนะ อันนี้เป็นฝรั่ง บ้านเรานะเป็นฝรั่งที่เรียกว่า ฝรั่งขี้นก กลับไปบ้านนะก็เห็นฝรั่ง ขี้นกเลย เอามาเพาะ โอ้โหเกิดเพียบเลยพี่น้อง เนี่ย กำลังสวยๆเลย เออไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเยอะขนาดนี้ ทุกเมล็ดนะนะที่น้าเล็กโรยลงไป ก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรหรอก ก็โรยลงไปเฉยๆนี่แหละ เนี่ยกับดิน ขุยมะพร้าวของเราเนี่ย อือหือเกิดเยอะจริงๆ เดี๋ยวก็ต้องรอว่าเขาโตเมื่อไหร่ก็จะได้แยกกันนะ เนี่ย ที่น้าเล็กใช้มุ้งลวดเนี่ยเพราะว่า เรากันพวกหอยทากไง ไม้เกิดใหม่เนี่ย มันเนื้อมันหวาน ยอดมันหวานมันอ่อนอะไรเงี้ย ก็เป็นที่ชื่นชอบของ เจ้าหอยทากนะ เนี่ย น้าเล็กก็เอามาปิดไว้ ไม่มีรบกวนแน่นอนนะ เป็นไงฮะ ของที่ ไร้ค่าที่เขาทิ้ง แต่กลับเอามาใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าจริงๆนี่ฮะนอกจากที่จะป้องกันแมลงป้องกันหอยทากลงไป กิน ต้นกล้าของไม้เราแล้ว มันยังสามารถที่จะพรางแสงได้ด้วย นะ ไม้ที่เรา เลี้ยงไปมันก็จะได้รับแสงแดดเหมือนกัน นะถ้าเราใช้ ถุงพลาสติก มันอาจจะทำให้มัน อบใช่ไหม ไม้เราก็อาจจะ เน่าเสียได้ แต่นี้ อากาศผ่านได้ปกติแสงผ่านได้ปกติ ถือว่าสุดยอดเลย นี่แหละไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆนะ หรือว่ามองหาสิ่งที่เป็นเก่าๆที่เอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า เหมือนน้าเล็กครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ